ยี่สิบเขายี่สิบกว่าเองนะ
ปัญหาอยู่ที่ไหนคะ ปัญหาอยู่ที่ไหนคะ
ปัญหาอยู่ที่ไหนคะ
ย้อนคำสัมภาษณ์แอฟทักษอรไม่ติดเรื่องอายุ ล่าสุดได้มีกระแสความจิ้นระหว่างคู่ของหนุ่มนนกุลชานนท์กับแม่แอฟทักษอรที่ตอนนี้ต่างลุ้นให้ทั้งคู่เลื่อนสถานะขยับมาเป็นแฟนกัน ยิ่งตอนที่สาวแอฟทักษอรได้ให้สัมภาษณ์กับทางพี่บอยก็ยิ่งทำให้ทุกคนพร้อมที่จะเฮดังๆ เพราะดูเหมือนว่าคู่นี้จะเป็นคู่จริงกันซะแล้ว แต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนยังไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคู่นี้ เพราะเห็นว่าอายุค่อนข้างห่างกันพอสมควร แต่งานนี้ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะถ้าย้อนกลับไปทางแอฟทักษอรก็เคยให้สัมภาษณ์กับรายการต่างๆ อย่างรายการตีท้ายครัวที่เคยพาสาวแอฟทักษอรไปหาหนุ่มเอิร์ธ ซึ่งงานนี้พิธีกรก็ได้ถามสาวแอฟทักษอรว่ามีแฟนหรือยังเนี่ย มีแฟนหรือยัง ซึ่งแม่แอฟก็ได้บอกว่ารอเอิร์ธหาให้ ซึ่งทำเอาสาวโอภัคจีราถึงกับบอกว่า ยี่สิบ เขายี่สิบ กว่าเองนะ ทำให้แม่แอฟทักษอรมองมาที่สาวโอและถามว่าปัญหาอยู่ที่ไหนคะ ทำเอาทุกคนถึงกับอึ้งเลยทีเดียว เพราะถือว่าเป็นการประกาศชัดแล้วว่าอายุไม่ใช่ปัญหา ขนาดน้องเอิร์ธอายุ ยี่สิบ ปี ห่างกับแม่แอฟประมาณ ยี่สิบ กว่าปียังไม่มีปัญหาเลย หนุ่มนนกุลเขา ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้ว ห่างแค่ สิบหก ปีก็ไม่มีปัญหาเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ แม่แอฟขา อายุไม่ใช่ปัญหาอุปสรรค แต่ทัศนคติและไลฟ์สไตล์มากกว่าที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะไปได้ดีหรือไม่ไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ แต่มั่นใจว่าจากที่แม่แอฟทักษอรเคยให้สัมภาษณ์มาแล้วนั้น หนุ่มนนกุลเขาผ่านได้คะแนน สิบ เต็ม สิบ ไปเลยค่ะ รอแค่คู่นี้เขาออกมาประกาศความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเท่านั้นเอง รออยู่นะคะ สาวแอฟหนุ่มนนกุลสำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า